โอเคครับในคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มโคอิจินะครับผมเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้มันมีตัวธาตุลมนะครับผมแล้วผมก็ยังไม่มีตัว slow เลยเพราะงั้นผมจะต้องหามันนะครับผมแล้วก็ต้อง evo เพื่อที่จะไปลงทัวร์นาเมนต์เพื่อจะเอาอันดับหนึ่งของบอร์ดให้ได้เลยนะจ๊ะ <laughs> ในคลิปนี้ก็แต่งตัวมาเป็นพระอิศวรนะครับผมเพราะก็เราก็จะได้ดวงดีๆนะครับผมเพราะว่าเราคือพระเจ้านะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ได้เอาเพชรมาสุ่มนะเพราะว่าเพชรของผมไม่พอนะครับผมมีอยู่ที่ 6,973 เพชรนะในคลิปนี้ผมจะใช้ ตั๋วในการสุ่มนะครับผมไหนว่าตั๋วกูอยู่ไหนนี่ตั๋วมีทั้งหมด 112 นะครับผมโอ้โหเป็นตัวเลขที่สวยมากนะครับโอเคเราจะไปสุ่มกันเลยนะครับผมไปลุยกันเลย ก่อนที่จะสุ่มลืมไปเราต้องใช้น้ำยานะครับผมน้ำยาอมฤตที่เอามาจากสวรรค์นะจ๊ะ โบลก็ให้ไปเลยสุ่มเลยดวงดีแน่นอนสุ่มไปเลย ทั้งหมด 112 ครั้งนะครับผมนะ ดวงดีอย่างพระอิศวรของเราไม่ต้องใช้เพชรใช้แค่ตั๋วก็พอ 112 เพชรถ้าตีเป็นเพชรเท่าไหร่วะ คูณ 40 เข้าไปเท่าไหร่112 4อ่ะเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันไป เอาง่ายๆคือ100 ตั๋วก็ประมาณ 4,000 100 ตั๋ว 4,000 4,040 4,000 4,480 เพชรอ่ะฮะเป็นไงคราวนี้คิดเร็วไป มาดูกันนะครับว่า 4,480 เพชรของเราจะได้โคอิจิหรือเปล่าแต่ผมมีรางสังหรณ์ว่าผมอาจจะได้เจนอตนะครับผมนะเพราะว่าผมชอบหลุด rate ได้ตัวซ้ายนะครับ <laughs> เอามาซีโคอิจิของเรา กดไปรัวๆเลยนะครับผม มันไม่มีแบบกดตั๋วทีละ10หรอวะ ได้แต่ผีไม่มีหน้า เบจิต้า มาตอนนี้เรากดไปแล้ว12 ตัวมาดูกันนะครับว่า100 ตัวสุดท้ายนะครับเราจะได้หรือเปล่าโคอิจินะ <laughs> พูดยังก็เหลือ10 ตัวเนาะ100 ตัวสุดท้าย อ่ะสุ่มไปยาวๆ ไม่ออกเลยเว้ย ออกหน่อยเถอะ ทูลูลินจ้า โบ บลูฟี่ ว่าไงโคอิจิมาหน่อย โอ้ เฮ้ยซาสึเกะ shiny โคตรเท่แต่กูก็จะไปย่อยเหมือนเดิม <laughs> เราไม่สนพวกตัว epic หรือพวกตัว legend shiny นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว legend shiny เราไปย่อยเอา Star Remnant ได้อยู่แต่พวก epic นี้เราก็จะไปเอาไปขายหรือไม่ก็จะเอาไป ให้ตัวละครอื่นกินนะครับผม มาตอนนี้เหลือ89แล้วครับ สุ่มรอบนี้ก็เหลือ88กดไปยาวๆนะครับผมเราจะได้หรือเปล่า ไอ้หนอนชาเขียว ซาสึเกะอีกแล้ว มาทางล่างใช้นี่แล้วก็ไม่ใช้นี่เลยนะ อ่ะฮะโดรายากิ ไอ้หนอนชาเขียวอีกแล้ว โอ้โหไม่ได้อีกแล้ว โคอิจิ เริ่มมีกลิ่นแล้ว เริ่มมีกลิ่นแล้วนะนารุโตะคุง โอ้ย นี่ข้าใช้น้ำยาวิเศษจากสวรรค์เลยนะเว้ย โดราชิกิมาอีกแล้ว ไม่ได้ อีก77ตัว ยังไม่ออก เจนอต เจนอตมาแล้ว แต่เป็นเจนอต epic นะครับ ตัวอะไรไม่รู้จัก โป๊ก็ให้เบจิต้า โบล ลูฟี่ อิจิโกะ โหพระเอกของทุกเรื่องมาเลยไหมเนี่ย นารุโตะอิจิโกะลูฟี่ ทันจิโร่มาดิ <laughs> ไอตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอระเบิด นะเพราะว่าแขนมันเป็นระเบิด นั่นไงอิจิโกะร่างฮอลโล ใช่ปะมันมีหน้ากากใส่ด้วย ไม่รู้จักเว้ย ตัวอะไรก็ไม่รู้จัก โคอิจิออกยากจังเลยอ่ะนี่พระเจ้าลงมาสุ่มเลยนะเว้ย กูคือโนหนึ่งของพระเจ้า ซากุระจัง64ขอเถอะ ขอเถอะ อ๋อมาแล้วเรื่องโจโจ้ไอโคอิจินี่มาจากเรื่องโจโจ้ปะผมไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ผมรู้จักรู้แต่ว่ามันมาจากเรื่องโจโจ้ ถามว่าเคยดูการ์ตูนมันไหมไม่เคย มาหน่อยเว้ย โคอิจิเอ้ย ใครมากระโดดแถวนี้วะ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยมายืนบังหน้ากูดิ โป๊ก็ให้56ตัว โป๊ก็ให้ไม่ได้อีกแล้ว โคอิจิจัง เบจิต้า เหนื่อย ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดใครเป็น GM นะ ถ้าฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็เอาคลิปผมไปแปลเป็นอังกฤษนะครับผมแนะนำว่าให้กดทีละ10ได้นะไอตั๋วเนี่ย กดทีละอันมันไม่มันนะ แนะนำให้กดแบบทีละ10ได้หรือว่าทีละ100ไปเลยนะอิโนสุเกะ กดไปเบจิต้า sell ไปเลย unit sell ขายทิ้งหมดเพราะว่าผมตั้ง auto sell อยู่แล้ว มันจะลกคลังนะ โอเค50ตัวสุดท้ายตัวนี้เหลือ47แล้วซันจิขาดำแห่งภัตตาคารลอยทะเลบาลาติเอ อย่า โบเขาให้ทันจิโร่มาแล้ว ยังไงไอหัวงอก ออกกูมาออกกูมาออกกูมา ออกกูมาคืออะไร ออกมาให้กูเถอะ ซันจิเฮ้ยตัวกูนอนแล้วอ้าว <laughs> ตัวไม่ออกสักทีพระอีเฟิร์นกูนอนหลับแล้ว ออกให้กูเถอะ เฮ้39ตัว ต้องออกภายใน100ตัวสินะ เราไม่มีทางที่จะสุ่มได้การันตีหรอก กดไป โป๊เอาให้ลูฟี่คุง โซโลอ่ะ มาเลยโซโลลูฟี่ซันจิขาดำเฮ้ยใครมาขอเทียเนี่ยอ๋ออูซบมึงมาทั้งแก๊งเลยไหม ลูฟี่อูซบซันจิ โซโล ชอปเปอร์ไหมฮะมีชอปเปอร์ไหม แฟรงกี้โรบินนามิ จินเบ ฮันจิโร่30ตัวสุดท้ายของเรา โคอิจิ โคอิจิโกคู โคอิจิ ออกให้กูเถอะ โอ้เย่เจนอสอีกแล้ว อ่าฮะ เริ่มท้อแล้วนะ นี่เริ่มท้อแล้วนะ22ตัว โอ้โหเซนดิสึ เฮ้ยนี่กูคือพระเจ้านะเว้ยออกให้กูเถอะ20ตัวสุดท้าย <laughs> กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว กูบอกแล้วว่ากูคือโนหนึ่งของพระเจ้า <laughs> มาได้มาภายในไม่ถึง100ตัวใช่ไหมเราเหลือกี่ตัวเดี๋ยวดูก่อน <laughs> มาจริงด้วยกูบอกแล้ว <laughs> บอกแล้วครับคนดูถ้าเกิดอยากดวงดีมันผมไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม <laughs> โอเค ตอนแรกเรามีเท่าไหร่วะ112 ตัว ตอนนี้มีเหลือ 19 ตัวเราใช้ไปคาริคิดเร็วหน่อยซิเหลือเท่าไหร่วะ เราใช้ไม่ใช่เหลือเท่าไหร่ เราใช้ไปทั้งหมด 93 ตัวนะครับผม 93 ตัว ถ้าตีเป็นเพชรเท่าไหร่นะคนดู 93 คูณ 40 ใช่ไหมมัน 1 โลเท่ากับ 40 ใช่ไหมไม่ใช่ 1 โล4 1 การสุ่ม1ครั้ง ก็ใช้ไปทั้งหมด 3,720 นะครับผมก็ได้มาแล้วเป็นโคอิจินะ ไหนว่าอยู่ไหนอะโคอิจิกู นี่ หล่อเท่กันเลยทีเดียว <laughs> ได้เฉยนะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะกูดวงดี โอเค stat ของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ stat ของเราเป็น B ลบ C แล้วก็ C บวกงั้นเราก็ไปสุ่ม stat เลยนะครับผมมาดวงกำลังมานะ ดวงกำลังมาสุ่ม stat เลยนะเดี๋ยวค่อยไปเก็บเวติเนสนะครับผม นะสุ่มไปก่อนนะครับผม ในการสุ่ม stat นี่ก็จะเป็น B ลบ C หรือว่าC บวกนะครับผมแล้วผมก็จะไปทำการเก็บ Q ให้ครบ 100% นะครับผมถ้าเกิดมันเป็น B หมดนะครับผมก็จะไปเก็บวัติเนตให้ครบ แล้วค่อยมารีอีกรอบก่อน EVO หรือว่าถ้าเกิดมันได้A พลังโจมตีหรือลด cooldown พวกเนี้ยหรือว่าระยะอะไร A สักตัวผมก็จะเก็บวัติเนตให้ครบแล้วก็ไม่รีนะครับผมก็ค่อยไป EVO นะ ไปกดรีไปเลย โอเคได้เป็น A บวกตรงลด cooldown ในการโจมตีนะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเก็บวัติเนตให้ครบ100แต่ผมก็ไม่ EVO มันผมก็จะไม่กดรีเหมือนเดิมนะผมจะ EVO เลยถือว่ารีได้ดีอยู่ไป เฮ้ยดวงดีว่ะ <laughs> โอเคใครดูมาถึงตรงนี้ผมก็จะมีพรจากพระเจ้านะครับผมครูคือพระเจ้าโนหนึ่งของสวรรค์นะก็แจกรหัส Blox Fruits เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็เป็นรหัสที่6แล้วน่าจะเป็นรหัสสุดท้ายแล้วนะครับผมใครที่ดูมาถึงตรงนี้และดูจนจบคลิปตรงนี้คุณโชคดีแล้วครับผมรับไปเลยครับรหัส Blox Fruits นะครับผมแล้วก็บอกอีกข้อหนึ่งนะครับคือใครที่จะเอารหัส Blox Fruits ไก่ตันของผมไปคือต้องดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบนะเพราะว่าคลิปมันจะรหัสมันจะอยู่ในคลิปนั่นแหละรหัสผมจะแปะไว้นาทีที่เท่านี้ID ผมจะแปะไว้นาทีที่เท่านี้เหมือนเดิมครับผมนะเพราะงั้นให้ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบนะครับผม ไปละก่อนไปก็ขอเต้นหน่อยนะครับบูชายันครับเฮ้ยท่านี้ไม่เท่นี่เลยท่านี้แหละแม่งโคตรเฟี้ยว <laughs> ไปละบ๊ายบาย